อันนี้ก็คั้นตอนใส่แป้งนะนี่นะแล้วเราก,ก็ใช้เครื่องผสมอ่ะผสมอย่างนี้แหละเพาถ้าเราปาดมันก็ฟูก็ฟ <Both S 1> ูเองได้ง่ายๆใส่จนแป้งหมด <c oughs> ทรากมาแล้วนะเราต้องไอ้นี่ตลอดนะเพราะว่าเห็นไหมถึงจะเป็นถุงใหม่มันก็จะมีแบบเนี่ยเศษอะไรไม่รู้เนี่ยตันเหลืองอะมันจะมีตลอดเราก็ต้องแบบร่อนแปลงตลอด อันนี้พอผสมเข้ากันแล้วก็เทใส่ถาดเลยเข้าอบอบเราอุ่นไว้แล้วนะ180องศาปรับลงเหลือ160องศาแล้วก็สูตรเนี้ยก็คือไม่ต้องเวลาอุ่นจัดเนี่ยมันฟิล์มแน่นอนเราไม่ต้องไปเอาอ่างน้ำร้อนหรือทิ้งไว้อะไรเลยเอาเข้าเตาเตาอบเลยยังไงมันก็ฟิล์ม โอเครับอยู่ตรงนี้ง่ายๆค่ะทำอุจัดให้ผสมงานด้วยเรียบๆทาโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวปาดขอบอ่านอ่างนิดนึงแล้วก็เทใส่ถาดเข้าอบครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยรอเย็นตัดสูตรจำหน่ายออกสู่ตลาดได้ค่ะ